สวัสดีค่ะ พี่บิมก็จะมาทำคลิปแสดงการอ่านข้อความจากภาพ ซึ่งพวกเราจะได้รับวลีเป็นทางอีเมลจากบริษัทนะคะ เริ่มจากการที่เราเข้าไปที่เมลที่เราได้รับวลีนะคะ กดเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ ดาวน์โหลดกันไปเลย ภาพก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่นะคะ เสร็จแล้ว ภาพก็จะไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ไปที่ Google นะคะ ไปที่ Google ไปใช้ Google Lens นะคะ ตรงนี้คือภาพกล้องเลยนะคะ คือ Lens กดเข้าไป แล้วเราก็ไปเลือกภาพนะคะ เนี่ยภาพล่าสุดที่เราเซฟลงมาเนี่ย ตอนนี้Google Lens เขาก็จะจับภาพตัวอักษรของเราทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็ติ๊กที่ข้อความนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือกทั้งหมดนี่นะคะ เลือกทั้งหมดกดเข้าไป เสร็จแล้วเราก็เลือกอีกทีคัดลอกข้อความนี่นะคะ นี่เขาก็บอกคัดลอกไปยังคลิปบอร์ดแล้ว นี่เราก็ไปดูความเรียบร้อยเอาไปตั้งในที่ไลน์ของเรานะคะ ตั้งที่ไลน์ของเราเนี่ยตั้งเข้าไปเนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นคำออกมาแบบนี้นะคะเรากดส่งไปไว้ แล้วเราก็คัดลอกอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อเอาไปกู้เนี่ยคัดลอกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ไปที่ Trust Wallet นะคะกด Setting กด Wallet ข้างบน เสร็จแล้วก็กดบวกนะคะ แล้วเราก็เลือกอันนี้ I already have a wallet นะคะ นี้พี่บิมจะพากู้แบบกู้กระเป๋าแบบเป็นกระเป๋า BNB การเชื่อมต่ออะไรจะง่ายไม่ต้องไปเปลี่ยนเชนนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า BNB เข้าไป พิมพ์แค่ BN ก็ขึ้นมาให้เลือกแล้วนะคะเนี่ยเราก็เลือก BNB Smart Chain อันนี้นะคะ ไม่ใช่ตัวบนนะ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนชื่อตามที่เราต้องการนะคะ ใส่เข้าไปอะไรก็ได้นะคะ BEAM Beam 28 นี่นะคะ แล้วเราที่เรา copy มาแล้วเราก็กดตรงเพจนี้ได้เลยนะคะ กดเข้าไปเนี่ยวลีก็มาแล้วใช่ไหมคะ เราก็กด import เนี่ย ตึ้ง มาอย่างไวเห็นไหมคะ ถ้าใครเน็ตช้าก็อาจจะรอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่คือเข้ามาแล้วนะคะ ง่ายไหมคะเพื่อนๆลองทำดูนะคะ